รวมฉีดวัคซีนสะสมกว่า 50 ล้านโดสค่ะโดยซึ่งปีนี้กระทรวงสาธารณสุขเขาตั้งเป้า
ต่อนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับ ที่ ลอกกระดาษกาวตัดน้ำยานะครับ ที่บล็อกน้ำยานะครับ
การฉีดวัคซีนเข็มแรกให้กับพี่น้องคนไทยอยู่ที่
นี่คือโคนครับ
85% แล้วก็เข็ม 2 อีก
โคนของท่อนปลายนะครับ ที่ไว้ต่อนะครับ
74%ค่ะ ส่วนทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็เปิดเผย
ค่ะ
ส่วนทรงของผมครับก็
ออกมานะคะว่าทำเนียบรัฐบาลเตรียมฉีดวัคซีนไฟเซอร์
แล้วแต่ความชอบครับ ช่างพี่ๆนะ
ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุตั้งแต่ 12 ขวบไปจนถึง
พี่ช่างทุกคน
18 ปีทุกคนทุกสังกัด
ก็จะมี รูปแบบของตัวเองครับ
จำนวนกว่า 4,500,000 คนในเดือนตุลาคมนี้ค่ะผ่านสถาบันการศึกษาทั้งกระทรวงศึกษาธิการ
แต่ถ้าตามสั่งยังไงก็ได้ครับ
และกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
แต่ผมก็จะชอบแบบการเป็นข้อ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนพระปริยัติธรรมค่ะโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็กรุงเทพมหานครเพื่อเตรียมความพร้อมหากจะมีการเปิดภาคเรียนค่ะ
กล้องไม่ซูมนะ
ส่วนกรุงเทพมหานครรายงานเรื่องของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับกลุ่มนักเรียนกลุ่มเสี่ยง7โรครับเข็มแรกไปแล้ว
นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
1,681 คน เข็มที่ 2 614 คนไม่พบผลข้างเคียงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการกำลังเร่งสำรวจจำนวนของนักเรียนนักศึกษา คนที่ผู้ปกครองยินยอมให้ฉีด คนที่ไม่ยินยอมให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์
นี่นะครับ
แล้วก็จะรวบรวมจำนวนนักเรียนที่พักอาศัยในจังหวัด
สอบถาม แล้วก็เป็นกำลังใจ
ที่เป็นที่ตั้งของสถานศึกษาต้นสังกัดอยู่กรุงเทพแต่ว่าบ้านอยู่นนทบุรีอัตภานเนี่ยนะคะ
ติชม การทำเบรกของผมได้ครับเพื่อปรับปรุงนะครับ
เสนอต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ให้จัดสรรยอดวัคซีนเพิ่มรายจังหวัด
ไม่โฟกัสเลย
แล้วก็ให้สาธารณสุขจังหวัดเป็นผู้กำหนดวันเวลาสถานที่สำหรับการฉีดวัคซีนให้กับ
คันนี้รู้สึกจะแต่งเต็มนะครับ
นะคะ
เพราะว่าน้องๆนักเรียนเขาก็ต้องกลับไปเรียนนะคะ
กอเกตดีมากครับโปรตุเกส
ธรรมดา ภาพมันอาจจะน้อยลงนะคะต้องไปเจอเพื่อนเจอ
ทั้งไกด์ทั้ง
วัคซีนก็เป็นสิ่งสำคัญ
แบงค์
ค่ะ
ส่วนสถานการณ์โควิด -19 ที่ จังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตัวเลขก็ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยนะคะทีนี้ถ้าเป็น
FC Motor นะครับ เชื่อ ในความสวยแล้วก็ การใช้งานครับ
จังหวัดสมุทรสาครทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเน้นฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนักเรียนเพราะว่าเขาใกล้จะเปิดเทอมนะคะภายใน1สัปดาห์นี้ก็แล้วเสร็จ
วันนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 651 คน มียอดสะสม 84,437 คน กำลังรักษาตัวอยู่ที่
นี่นะครับ
11,936 คน หายป่วย 71,912 คน เสียชีวิตเพิ่มอีก 4 คน
ส่วนท่อนโคนนะครับ
ยอดสะสมผู้เสียชีวิต
อยู่นี่นะครับท่อนโคน
589 คน ผู้ติดเชื้อกระจายใน 9 อำเภอนะคะ มากที่สุดก็คือที่อำเภอเมืองชลบุรี
นี่นะครับ
176 คนอำเภอศรีราชา
ที่เคลือบไว้วันนั้นนะครับ
137 คนนะคะ
ค่ะส่วนคลัสเตอร์เดิมนะคะทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีค่ะได้ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอก็เข้าไปตรวจค้นหาเชิงรุกยังคงพบเพิ่มอีกที่แคมป์คนงานก่อสร้างแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอบางละมุง9คน
ครับขอบคุณครับ